เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป
กำเนิดบ้านด่านลานหอย ตามรอยอดีตการอาศัยแม่น้ำรำพันก่อนสืบสานสู่สุโขทัย หน้าด่านต้านรับศัตรูเพื่อกอบกู้พื้นแผ่นดินไว้ ตำนานอันแสนยิ่งใหญ่เชิดชูในหัวใจทุกคน หลวงพ่อปีแห่งวัดลานหอยที่เฝ้าคอยคุ้มครองทุกยามหลวงพ่อจงวัดสังฆารามคอยชี้นำให้ทำความดี ผู้คนก็มีน้ำใจ จะไปที่ใดอุ่นใจทุกแห่งหน ถ้ำเจ้ารามและเขื่อนเกิดผลก็สวยน่ายนชวนเพลิดเพลินใจ สายทานหล่อเลี้ยงชีวิตจากยุคสำริดจนปัจจุบันสืบสานตำนานเดียวกันคือปณิธานบ้านด่านลานหอย
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย ตั้งอยู่ในบ้านเช่าตลาดลานหอย และต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ย้ายไปอยู่ที่ว่าการอำเภอบ้านด่านลานหอย ชั้นสอง หลังเก่า ในปีพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า ได้ย้ายมาตั้งอาคารชั่วคราวหลังห้องสมุด จนถึงปัจจุบัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านด่านลานหอย เรียกโดยย่อว่ากศน มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่ายเพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สาม ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาลและงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ สี่ จัดส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ห้า จัดส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น หก วิจัยและพัฒนาคุณภาพหลักสูตรสื่อกระบวนการเรียนรู้และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ เจ็ด ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ แปด กำกับดูแล ตรวจสอบนิเทศภายใน ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบ ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบเอ็ด ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับระบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด สิบสอง ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ปัจจุบัน มีนายสำราญใจดาเป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอยมีบุคลากรทั้งหมด สิบเจ็ด คนดังนี้
นางสาวอาภาจันทร์สิริไพบูลย์ บรรณารักษ์ชำนาญการ
นางพัชรนันท์อินดี ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน
นางสาวสุพรัตน์คงที่ ครูอาสาสมัครการศึกษา
นางสุพรรณีสุวรรณโฉม ครูอาสาสมัคร
นางดารวรรณรักวุ่น ตำแหน่งครูกศน.ตำบลลานหอย
สาวปวีณาบ่ายคล้อย ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองยะป้อง
นายบุญมีมากมูล ครูกศน.ตำบลวังน้ำขาว
นางสุภัตตาอยู่กลัด ครูกศน.ตำบลวังตะเคอ
ชื่อนางสาววิจิตาโตมั่น ตำแหน่งครูกศน.ตำบลบ้านด่าน
นายธนันพัฒน์มั่นเหมาะ ครูกศน.ตำบลวังลึก
นายสมชายนาโตนด ครูกศน.ตำบลตลิ่งชัน
นางสาวแสงเดือนตัวพ่วง ครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลลานหอย
นางทิวาพรศรีพระจันทร์ ครูสรช.ตำบลวังน้ำขาว
นายวัชรินทร์ทองมีครับ ตำแหน่งบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ
ผมนายสุทธิพงษ์เพ็งพี เป็นครูสรชประจำตำบลบ้านด่าน
ปรัชญาหมายถึงความเชื่อความศรัทธา ดังนั้นกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอยได้กำหนดปรัชญาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาภาคีเครือข่ายและผู้เรียน ได้แก่ เรียนรู้คู่คุณธรรม นำอาชีพ เน้นวิถีพอเพียง เคียงคู่เครือข่าย
วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย มุ่งจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย
สำหรับอัตลักษณ์ของผู้เรียน กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอยได้กำหนดอัตลักษณ์ดังนี้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น
คือความรู้ของชาวบ้านในท้องถิ่น ซึ่งได้มาจากประสบการณ์และความเฉลียวฉลาดของชาวบ้าน รวมทั้งความรู้ที่สั่งสมมาแต่บรรพบุรุษ สืบทอดจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ระหว่างการสืบทอดมีการปรับประยุกต์และเปลี่ยนแปลง จนอาจเกิดเป็นความรู้ใหม่ ตามสภาพการทางสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จากภารกิจของสถานศึกษาในการดำเนินโครงการและการจัดกิจกรรม ส่งผลให้มาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านด่านลานหอย ในการประกันคุณภาพการศึกษา เกิดผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
กับผมนายจิตรกรสิริพัฒนานุกุลชัย นายกเทศมนตรีตำบลละหน่อย และเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอบ้านด่านละหน่อย สาเหตุที่เข้ามาเป็นพนัก ประธานคณะกรรมการสถานศึกษากศน.อำเภอบ้านด่านละหน่อย เพราะว่ามีใจรักในเรื่องการศึกษาและการให้โอกาสเด็กที่ยังด้อยโอกาสหรือขาดโอกาส จึงสมัครเข้ามาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา และได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอบ้านด่านละหน่อย ครับ การมีส่วนร่วมนั้น ผมได้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ท่านผู้อำนวยการกศน.ได้ร่วมกันกำหนดนโยบาย แผน อัตลักษณ์ แล้วก็แนวทางที่จะพัฒนาเด็ก นักเรียนของกศน.ของเราไป ให้ไปสู่จุดเป้าหมาย คือการจบออกไปอย่างมีคุณค่าและมีคุณภาพครับ ผมมั่นใจเลยว่า ศูนย์กศนและเด็กนักเรียนกศนของเรานักศึกษานะครับ จะต้อง มีส่วนร่วม ในการ ต้อง ออกมา ร่วมกิจกรรมกับภายนอก เพราะว่าของเรานั้น กำลังปีห้าแปดเนี่ยจะเข้าสู่อาเซียน เพราะฉะนั้นเด็กของเราจะต้องมี คุณภาพในเรื่อง อาชีพเรื่อง ภาษาที่จะต้องสามารถให้การต้อนรับกับหลายเชื้อชาติที่จะต้องเข้ามาในอำเภอบ้านด่านลานหอย เพราะเรานั้นเป็นเส้นทางผ่านของอาเซียนอยู่ด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมนายสัญญาน้อยผล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางกศนได้ มาสัมภาษณ์หรือมาให้ สอบถามแนวคิดนะครับ ผมเป็นศิษย์เก่ากศนตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มต้นตั้งแต่ม.ต้น นะครับ จบการศึกษาปี สี่เก้า เริ่มม.ปลาย สี่เก้า ถึง ห้าหนึ่ง ครับ ปัจจุบันจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัย กำแพงเพชร สาขาการปกครองส่วนท้องถิ่น ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึก ครับ เป็นประธานกศนตำบลปัจจุบันนะครับ ผมก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับที่จะ ดำเนินหรือดำรง งานต่อไปตามแบบอย่างของท่านผอ.กศนครับผม ถ้าไม่มีกศนวันนี้ก็ไม่มีผมนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมล คดมั่น เป็นนักศึกษา ของกศนอำเภอมะด่านลานหอย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สิ่งที่ดิฉันได้รับจากการเรียนกศน ก็ได้นำความรู้จากการเรียนนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันจริง จากการที่ดิฉันได้ทำโครงงาน วิทยาศาสตร์เรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีประโยชน์กับตัวดิฉันมาก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีประโยชน์ มากค่ะ เอามาใช้ได้หลายอย่าง เช่น ใช้แทนโลชั่น ใช้รักษาโรคสะเก็ดเงิน ใช้หมักผม ใช้ทาผิวป้องกันแสงแดดได้ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ